ที่นี่นั่นก็ย่างเข้ามาในป่าก็ได้ประมาณครึ่งนึงประมาณได้ครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย เสียงนกอ่าเสียงนกหลายขนาดเลยเสียงนกขนลุก อีหยังต่างๆนี่ถือว่าหลายขนาดเลย ส่วนป่าเกณฑ์นี่ก็จะมีมากมายหลายชนิดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่า สมัยปู่ย่าตายายเขาจะเอาปลูกป่าไว้นะพี่น้องนะ บ่ว่าจะเป็นมะมีมะม่วง อ่ามะเกียง มะพุกอื่นๆพี่น้องเอ้ย ก็ยังยังมีอยู่ อ่าปกติ แต่ละปีบ่โตมาเห็นให้ทางนี้ก็ได้มาเก็บกินพี่น้องเอ้ยก็ ยังพอมีให้เก็บกินอยู่ ก็ยังมีหลายอยู่ แต่ว่ามาสองสามปีนี้ มามาปีสองปีนี้บ่โตก็บ่ได้มาทางนี้เลยพี่น้องเอ้ย โดดๆมาเทื่อนึง ทางบ้านก็มีเด้พี่น้องเอ้ย น้องชายกำลังขึ้นไปเก็บมะฮุ่งนะพี่น้องมะฮุ่งอยู่เทิง สุกพอดีเลย เด้อพี่น้องมากินมะฮุ่งนำกันหวานขนาดเลยมะฮุ่งนี่ก็เก็บมามาใหม่สดๆจากต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย พอได้กินเลยถ้าว่ามันเปื่อยกว่านี้ก็อาจจะบ่แซ่บแล้วถ้าว่ามันยังบ่สุกส่ำนี้ก็อาจจะบ่แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่าพอดีเลยหวานขนาดเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นก็ต้องอ่าพาพี่น้องมาฮอดบ่อนนี้กันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะรถปะไว้นี้แล้วก็จะย่างขึ้นไปทางนี้พี่น้องเอ้ย วันนี้บ่โตก็เคยพาพี่น้องเข้าไปเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่โตพาพี่น้องไปแต่ตอนเดือน เก้าประมาณเดือนเก้าพี่น้องเอ้ย ตอนที่เขาเจ้ายังตัดมันเรื่อยอยู่ เดี๋ยวนี้นั้นก็เป็นเดือนสองเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งว่าเป็นแบบใด สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นั้นก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นั้นเราก็มาพบพ้อกันเป็นบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่บ้านจอมดอยเฮเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่บ้านจอมดอยเฮเด้อนี่ก็มีฝนตกลงมาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอ่าขี้ฝุ่นก็ถือว่าบ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าฝนตกก็ถือว่าใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวบ่โตก็มื้อนี้นั้นบ่โตก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมอ่าบรรยากาศให้สวนอยู่ที่บ้านอ่าบ้านบ้านเพียงบุญพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเก่าแต่ตอนนั้นแต่ตอนแต่ก่อนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นอาจารย์มื้อนี้นั้นบ่โตก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นั้นบ่มีบ้านนะพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเก่าที่บ่มีบ้านนะเดี๋ยวนี้นั้นก็มีแต่ไร่สวนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวบ่โตมื้อนี้นั้นบ่โตก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าเป็นแบบใดปกติเอ่ออยู่เทิงนี้จะบ่มีทางรถขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นตาฝั่งอยู่เทิงตาฝั่งเลยแต่ว่าอ้ายเพิ่นเอาออกมาขึ้นมาทางเทิงพุ่นลงมาฮอดตูบนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนฝนตกสะพานเปียกมันขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันคือบรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้าอยู่ในบ้านจอมดอยให้เด้อพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็จะเป็นหมอกพี่น้องเมื่อกี้หมอกหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทีนี้มันเริ่มหายไปหมดแล้วอ่าปกติช่วงฤดูนี้มันอ่ามีหมอกแต่ตอนอันตอนฝนตกพี่น้องเอ้ยถ้าฝนบ่ตกนี่ก็บ่ค่อยมีปานใดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั้นก็เป็นอ่าฤดูตอนเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนสองไปแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเดือนสองแล้วก็บ่ค่อยมีหมอกปานใดพี่น้องเอ้ยไปดิเดี๋ยวบ่จะพาพี่น้องเดินทางไปกันเลยจะมีขี้ฝุ่นนะพี่น้องนะแต่ว่าเมื่อนี้นั้นก็อ่าดีแต่เมื่อคืนที่ฝนตกขี้ฝุ่นก็เลยไปเป็นคล้ายๆมีแต่ขี้ต้มพี่น้องเอ้ยก็พอดีไปเลยบ่มีขี้ฝุ่นแล้วเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องไปนำกัน ผู้บ่าวทางบ้านนะทางเขาเจ้าอาจจะลงไปที่พุ่นแล้วพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้าน อ่าอยู่บ้านอยู่เมืองไชยบุรีนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดบุญสร้างพี่น้องเอ้ย งานบุญสร้างก็จะเริ่มมื้อวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้วันที่สิบแปดเริ่มเมื่อวานนี้มาเลยพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นน้องเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นบ่ต้องก็อ่าพาพี่น้องมาฮอดบ่อนนี้กันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะเอารถปะไว้นี้แล้วก็จะย่างขึ้นไปทางนี้พี่น้องเอ้ย วันนี้บ่ต้องก็เคยพาพี่น้องเข้าไปเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ต้องพาพี่น้องไปแต่ตอนเดือน เก้าประมาณเดือนเก้าพี่น้องเอ้ย ตอนที่เขาเจ้ายังตัดมันเด้ออยู่ เดี๋ยวนี้นั้นก็เป็นเดือนสองเดี๋ยวบ่ต้องจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งว่าเป็นแบบใดบรรยากาศบ้านห้วยซอย ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย หมู่เขาเจ้าก็อยู่นี้ก็งามขนาดเลย เมื่อคืนทางนี้ฝนก็ตกแฮงกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันขุ่นหมดเลย ส่วนตัวนี้ก็เฮ็ดไว้เพื่อสำหรับเฮ็ดพี่บ้านอยู่ทางนี้พี่น้องเฮ็ดพี่บ้านพี่ป้าอยู่ทางนี้ ก็มากินข้าวปลาอยู่ตัวตัวนี้นี่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวที่เราสร้างไว้เพื่อกินข้าวปลานั่นเอง บรรยากาศตอนฝนตกอ่าตอนเช้านี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะข้ามสะพานตัวนี้ขึ้นไปทางนั้นพี่น้องเพราะทางนั้นเมื่อกี้ไปเบื้องเราบนบุมีสะพานข้ามห้วยเราต้องข้ามทางนี้พี่น้อง เป็นสวนของไม้นะพี่น้องเป็นสวนมักอ่า มา มักอ่า ภาษาภาษาลาวมักเกียงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าภาษาไทยบ่ต้องกับหัวเอิ้นมักหยังคือกัน จะปลูกมักปลูกนำพี่น้องปลูกมักปลูกมักเกียง มักเงาะ ปลูกตามแคมห้วยแบบนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดสนามมาแคมห้วยแล้วก็ปลูกมักไม้ตามแคมห้วยแบบนี้ค่ะก็ได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงสัตว์ไปนำ เพื่อสุดยอดเลย วันนี้นั้นบ่ต้องก็บ่ได้ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยไปนำน้องชายสองคนทางรถซิ่งพี่น้องทางรถซิ่งที่ว่า ดุดมาแต่แต่ประมาณ ตอนที่บ่ต้องยังน้อยคนเลยพี่น้อง ตอนที่ ตอนประมาณ ปีประมาณปีสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยากดุดแต่ตอนแต่ตอนนั้นเลย ดุดมาเพื่อไปเฮ็ดให้ส่วนอยู่ทางนั้น เดี๋ยวนี้นั้นก็เป็นทางแบบนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นห้องเป็นห้องไปแบบนี้ ถ้าว่าเรา มาในฤดูฝนนี้ถือว่ายาก ยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย อยู่พุ่นบ่ต้องก็มีดินตอนนั้นก็ถือว่ากว้างอยู่ ปกติปีปกติแต่ละปีก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามา อ่าปีกายนี้แล้วก็ปีนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยวางให้พี่น้องชนเผ่าม้งเฮ็ด ให้เขาเจ้าเซาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า หาสิไปก็ไปทางนั้นได้มัน มันยากพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพราะว่าทางนี้มันก็ลำบากพอสมควร ฤดูแล้งนี่เราก็ถือว่าพอไปได้อยู่แต่ว่า มาฤดูฝนนี้เราไปยากพี่น้องเอ้ย ได้ยินนั่นก็คือเสียงรถซิ่งของเขาเจ้านะพี่น้อง เป็นเสียงรถซิ่งที่อ่า อืมฝนตกเมื่อคืนนี้มันทางมืดก็เลยฟรี ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทีนี้นั้นเขาก็ย่างเข้ามาในป่าก็ได้ประมาณครึ่งนึง ประมาณได้ครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย เสียงนกอ่าเสียงนกไล่คณะเลยเสียงนกขนลุก อีหยังต่างๆนี่ถือว่าไล่คณะเลย ส่วนปลาเกณฑ์นี่ก็จะมีมากมายหลายชนิดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ที่ว่าอ่า สมัยปู่ย่าตายายก็จะเอาปลูกป่าไว้นะพี่น้องนะ บ่ว่าจะเป็นมักมีมักม่วงมักอ่ามักเกียง มักพุกอื่นๆพี่น้องเอ้ย เขายังยังมีอยู่ อ่าปกติ แต่ละปีบ่โตมาเห็นให้ทางนี้ก็ได้มาเก็บกินพี่น้องเอ้ยก็ยังพอมีให้เก็บกินอยู่ ก็ยังมีหลายอยู่ แต่ว่ามาช่วงสามปีนี้ มามาปีสองปีนี้บ่โตก็บ่ได้มาทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยโดดๆมาเทื่อนึง พังวานก็มีได้พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องดีนี้นั้นบ่โตก็พาพี่น้องมาฮอดที่อ่าสวนมักไม้กันแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนสวนมักไม้อันนี้ก็จะเป็นสวนมักไม้ของคนนะของคนรุ่นใหม่พี่น้องเอ้ยส่วนของอ่าคนรุ่นหลังที่สมัยปู่ย่าตายายนี่จะเป็นอ่ากลุ่มนี้พี่น้องเอ้ยจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ในป่าดงนี้เลยพี่น้องเอ้ยเป็นสวนอนุรักษ์ของเป็นสวนอนุรักษ์ยาพื้นเมืองเลยพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเก่าแล้วก็มีอ่ากลุ่มมักไม้ยังเก่าๆพี่น้องเอ้ยที่ยังมียังมีเหลืออยู่ทีนี้ยังพอได้กินมักไม้อยู่พี่น้องเอ้ยส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าสวนมักไม้ของคนรุ่นใหม่ที่มาปลูกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยก็ปีนี้ออกดอกหลายขนาดเลยมันก็อาจจะได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยปีกายปีก่อนนี่ก็ยังพอพอได้กินอยู่ของเขาเจ้าแต่ว่าบ่แม่นของเฮาพี่น้องเอ้ยมาช่วงฤดูนี้ก็บ่อนใดก็จะมีแต่ดอกไม้พี่น้องเอ้ยต้นใดก็มีแต่ดอกไม้กุกไม้อยู่ลุ่มนี้มีแต่กุกใหญ่ๆยาวๆสูงๆกันเลยพี่น้องเอ้ยบ่โตก็บ่ได้ไปฮอดบ่อนหม้อเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้เบิ่งไปนี่มีแต่กุกใหญ่ๆกันเลยเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องไปทางนี้กันก่อนพี่น้องเอ้ยส่วนจอมที่เขาเห็นอยู่ตอนนั้นนี่ก็จะเป็นดินของบ่โตหมดเลยเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไกลๆกันว่าเป็นแบบใดมาหอนี้ก็จะเป็นห้าแยงพี่น้องเอ้ยแยงนึงเข้าไปนี้แล้วก็แยงนึงขึ้นไปเทิงแล้วก็แยงนึงขึ้นไปนี้นี่ก็ยังมีอีกแยงนึงพี่น้องเอ้ยไปถามว่าขั้วมือนี้ก็จะเป็นข้าวปลาโต้พี่น้องเอ้ยเป็นทางแยกขึ้นไปนี้มีอยู่นี่ประมาณถ้าว่าเขามาปุกทุบเส้นนี้ก็จะมันประมาณได้อยู่สองสามลังพี่น้องเอ้ยแล้วก็ส่วนแยงนี้ลงไปมีดอกไม้นี่ก็จะบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ยเป็นของอีกเจ้านึงแล้วก็มาทางนี้ก็จะแม่นข้าวปลาโต้อีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปลาโต้จะพาพี่น้องขึ้นไปเทิงจอมดอยเพิ่นเบิ่งว่าเป็นแบบใดวันนี้นั่นก็บรรยากาศก็ถือว่าดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ฮ้อนเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกบ่ได้ฮ้อนบรรยากาศก็ลมพัดมาก็เย็นขนาดเลยถือว่าคักขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสวนกล้วยของบ่โตนี้ยังพอมีมะกล้วยสุกอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยถ้าสุกเราก็จะได้เอากลับไปบ้านปีนี้อ่าบ่โตก็ได้วางให้เขาจะเอามาเซาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ปีหน้าบางทีบ่โตก็จะได้อ่ากับครัวมาปลูกกิ่งนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ปลูกกิ่งนี้ก็ถือว่าอ่างามอยู่เดี๋ยวเราท้ายเบิ่งปีหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่ากิ่งยังได้ราคาอยู่แล้วก็จะได้มาปลูกที่ทางนี้พี่น้อง เพราะว่าขิงนี้เขาปลูกปีนึงแล้วก็จะมาเป็นปลูกเลยปลูกปีนึงแล้วก็จะประมาณ อ่าก็นี่เขาจะว่าประมาณอีกหลายปีข้างหน้าสิได้ปลูกอีก โลท่าแห่น ตัวที่ว่าเขา ตัวที่ว่ามันยังลงเรืออยู่ให้มันสุดพันธุ์ไปก่อนแล้วค่อยได้ปลูกอีกพี่น้องเอ้ยถ้า ถ้าว่าบ่จังซั่นนี่มันจะเกิดพยาธิ อีหยังต่างๆพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเราปลูกมา อ่าขิงปีนึงแล้วปีต่อไปก็จะปลูกมันต้นหรือว่า อีหยังใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ต่อท้ายมันได้หลายปีได้แล้วก็ จะได้กลับขึ้นมาปลูกอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางนี้ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ป่าไม้ธรรมชาตินะพี่น้องทางนี้ ให้ส่วนนี้ก็บ่ปานใดทางนั้นก็จะเป็นสวนงัวเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าตัวก็เคย ไปอยู่ทางนั้นก็เคยไปได้เทื่ออยู่ โอ้โหพี่น้องสรุปเดี๋ยวกล้วย อ่าส่วนนี้ก็ยังบ่ทัน เป็นเทื่อพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแก่เด้อ เดี๋ยวจะไปเบิ่งส่วนทางหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหน้าก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่ว่าเขาเป็นเห็น ส่วนที่ว่าเขาเห็นเป็น รูปๆอยู่นี่ก็จะเป็นดินเฮือนเก่าของเขาเจ้านะพี่น้อง
แม่น
อยู่ส่วนทางนี้ก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีสุกมะฮุ่งนี่มะฮุ่งนี่มีอยู่พี่น้องเอ้ย มะฮุ่งก็อยู่เทิงนี้เลย มะฮุ่งที่มีสุกอยู่ ส่วนตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ของบอโต้นะพี่น้องนะ แต่ตอนนั้นปีก่อนนี้บอโต้ก็ยังมา เห็นให้ส่วนอยู่ทางนี้ก็ได้มาอยู่ตู้ตัวนี้นี่เลย แต่ว่ามาปีนี้ ปีกายปีนี้แล้วก็บ่ได้มาให้พี่น้องมงมาเห็นอยู่ทางนี้ก็ได้มาพักอยู่ตู้ตัวนี้คือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอโต้จะพาพี่น้องมารอเบิ้งทางนี้กันก่อนพี่น้อง ส่วนตัวนี้ภาษาเมียนจะเอิ้นเป็น สาสมนะพี่น้องอัน ใบของมันที่เราเวลาเรามาเคี่ยวกินนี่มันจะส้มนิดนึง รสชาติมันจะส้ม ภาษาเมียนเอิ้นเอิ้นว่าสาสมแปะถ้าว่าแปลเป็นภาษาลาวเอิ้นว่าสาสมนะพี่น้องแต่ว่าเป็นภาษาลาวบ่โตก็บ่ฮู้ว่าแม่นต้นหยังคือกัน ตัวที่ว่าเราเอามาเฮ็ดน้ำ เต้าหู้นั่นก็แม่นตัวนี้นี่เลยพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องส้มตัวนี้เลยไปเฮ็ด ถ้าเราบ่มีตัวนี้ก็จะได้ใช้เป็นน้ำ อ่า น้ำมะนาวหรือว่า อ่ามะขามเครื่องที่ว่ามันส้มนั่นเองพี่น้อง วันนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ปกติแต่ละปีมาปลูกอยู่นี่ก็ อ่าก็พอได้อยู่ได้พี่น้องเพราะว่าดินมันยังงามอยู่ยังพอปลูกได้อยู่ก็ยังถือว่ายังพอได้อยู่ แต่ว่าทางมันยาก ก็เลยอยู่บ้านเพิ่นก็เลยปลูกขิงแดกเลย ยากพี่น้องก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดอยู่ทางนี้ก็เลยปล่อยให้พี่น้องม้งสาวเฮ็ด ส่วนอยู่ทางนั้นก็จะเป็นสวนงัวหมดเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่าเห็นเป็นป่าเป็นดอนนั่นก็แม่นสวนงัว เฮาขึ้นมาเทิงเทิงเนินนี้ก็ยังมีสัญญาณอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นบัตเตอร์ก็เคยขึ้นไปลิ้นเน็ตอยู่เทิงพุ่นเลย เดี๋ยวบัตเตอร์จะพาพี่น้องไปทางนั้นกันก่อนพี่น้องเอ้ยทางนั้นบัตเตอร์เห็นมีตู้สองสามนั่งอยู่ทางนั้นเดี๋ยวบัตเตอร์จะพาพี่น้องไปทางนั้นเบิ่งว่าเป็นแบบใด ส่วนบอนที่ว่าเฮาอย่างเห็นอยู่นี่เป็นดินของบัตเตอร์คือกันแต่ว่าอยู่ว่าเฮาเห็นกระตอสีดำมันขึ้นไปนี่จะเป็นของอีกเจ้านึงต่างหากพี่น้อง แล้วก็ส่วนอยู่อ่ากกกล้วยไปทางนั้นก็จะเป็นอีกเจ้านึงต่างหากพี่น้องเป็นของลุง เป็นของลุงบาโต้นี่นี่เลย ลุงชายกำลังขึ้นไปเก็บมะฮุ่งนะพี่น้องมะฮุ่งอยู่เทิง สุกพอดีเลย เอ้ยพี่น้องได้มาแล้วมะฮุ่งพอดีสุก สุกเรื่องเลย สุกคาต้นคาโคกแบบนี้เลยพี่น้องเก็บมามาไม่สดๆจากอ่าต้นมันเลย อืม กล้ามแบบ เดี๋ยวบาโตจะลองเอาอันนึงมาชิมก่อนพี่น้องเอ้ยปกติบาโตก็บ่ได้มักปานใดเครื่องว่านนี่เดี๋ยวบาโตจะลองชิมเบิ่งเห็นน้องสายกินคือสิแซ่บอยู่เด้อพี่น้องมากินมะฮุ่งนำกันหวานขนาดเลยมะฮุ่งนี่ก็เก็บมามาใหม่สดๆจากต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย พอได้กินเลยถ้าว่ามันเปื่อยกว่านี้ก็อาจจะบ่แซ่บแล้วถ้าว่ามันยังบ่สุกส่ำนี้ก็อาจจะบ่แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่าพอดีเลยหวาน พี่น้องเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องไป ทางนี้กันก่อนพี่น้องเลย ส่วนอยู่ลุ่มหาเห็นคือให้นะที่จริงมันก็คือส้นงัวนะพี่น้องตอนปีกายบาโตก็ได้ไปอ่าทางให้นำพระเจ้าอยู่บนนั้นนั่นเลย ไปซ่องมือนะพี่น้องนะ ทางมาแล้วก็ แล้วที่ว่าทางมาก็จะเอาอัน ย่างหัวไปวานใจวานใจก็ วานใจแล้วก็บานาก็ไปทางย่างอีกเทื่อนึงส่งเทื่อนี้ก็ กลายเป็นส้นงัวไปเลยพี่น้องย่างงัวก็ออกมาก็งาม ส่วนทางนี้เขาเจ้าก็เจาะเอาไว้แต่ตอน อ่าประมาณปีสองพันสิบเอ็ด สิบสองนั่นเลย ทางนี้แต่ก่อนนะได้ยินอีพ่อเว้าให้ฟังนี้ อัน แต่ก่อนมา ดุดทางนี้เจาะทางนี้ยังบ่ทันมีเงินนี้มีแต่ว่า อ่า เขาเจ้าดูดงานแล้วก็จะได้เอามังเดยหรือว่าสลีหรือว่าเขามาทดแทน เอาเอาสลีนะพี่น้องเอาสลีมาทดแทนเอาสลีแล้วก็เอาเขามาทดแทนแต่ตอนนั้นยังบ่ทันมีมักเดยเท่าพี่น้องมักเดยก็ห้าก็เริ่มเข้าแต่ประมาณปีสองพัน อ่า สองพันสิบห้าสิบหกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ห้าห้ากับเขามาบ่ทันแต่โดนบ่นี้ก็ยังเป็นดินเขาบ่โตคือกันพี่น้องเอ้ยส่วนอ่าซุ้มกอบงนั้นก็ยังแม่น อ่าบนหลักคิดมันจะแม่นซุ้มกอบงตัวนั้นแล้วลงไปอ่าบ่ที่ว่าเป็นดินเก่าของเจ้านั้นนั่นเองพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลงตามเนินตัวนี้ ลงไปห้วยกุนลงไปลุ่มอีกก็จะเป็นก็จะเป็นอีกของเจ้าหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ส่วนอยู่ทางนี้นั่นก็สุดแต่บ่นี้แล้วพี่น้องสุดป่านี้มาแล้วพี่น้อง ส่วนอยู่ป่านี้ก็จะเป็นอีกของเจ้าหนึ่งคือกัน วันนี้ก็สุดอ่าดินดินทางนี้ก็สุดแต่ซื้อซุ้มกล้วยพุ่นลงมา ต้นไม้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยส่วน อยู่นี้ไปทางนั้นก็จะเป็นดินของบ่ตู้แล้วก็ อยู่นี่ไปก็จะเป็นดินของลุง เป็นดินของลุงเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่าอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องแต่ยังบ่ทันแม่นของลุงแล้วก็ส่วนตัวนั้นแล้วก็ขึ้นมาเทิงนี้ก็เป็นของลุงเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่ตู้จะพาพี่น้องไปเบิ่งทางนั้นทางนั้นบ่ตู้เห็นมีอ่า ประมาณครัวเรือนหนึ่งสองครัวเรือนอยู่ตั้งอยู่ทางนั้นเดี๋ยวบ่ตู้จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นแบบใด นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้นะก็มาฮอดบนนี้กันแล้ว เนี่ยไปทางนั้นก็จะเป็นอ่าป่าไม้ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาบนนี้ก็จะมีอ่าตุ๊บสองหลังอยู่วันนี้เดี๋ยวบ่ตู้จะลงไปเบิ่งว่าเป็นแบบใด เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่ตู้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้ากลับไปบ้านพุ่นยังบ่ทันมาเทื่อเดี๋ยวนี้นั้น อ่าเขาเจ้าก็มีแต่ว่าเตรียมรอท่าแต่พอฤดูกาลของมันมาก็มีแต่ว่ามาเคี่ยว มาเคี่ยวแล้วก็มา จุดจุดหลังจากที่ว่าจุดแล้วก็จะได้ รอท่าหญ้าออกอีกหน่อยนึงแล้วก็ พอดีเราฉีดยา ได้มาปลูกเครื่องปลูกหยังไว้แล้วก็ฉีดยาใส่แล้วก็ จะได้ดำเนินกันไปเรื่อยๆตามแต่ละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลย ส่วนแถวอย่างอยู่บนนี้นี่ก็ยังเป็นดินของลุงโลดเด้พี่น้องเอ้ย ดินลุงโลดอยู่ทางนี้ก็ยังกว้าง กว้างอยู่ เป็นดินของลุงของบาโซนี่เอง ดินทางนี้ก็กว้างขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดินงามแต่ว่าเสียดายแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลจากทางใหญ่มันมาไกลทางมันลำบากมีแต่แบบนั้นเนาะแต่ว่า ถ้ามา ฮอดวันนี้ก็มาเฮ็ด ให้อันนี้ก็ถือว่ายังดีคือกันมันดินมันงาม ตูบก็เขาเจ้าก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ภายในตู้ก็เขาเจ้าก็ประมาณนี้เลย มีสองหลังพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดอยู่นี่สองเจ้า อ่าเราสร้างตู้แบบนี้ก็ถือว่าดีไปอีกอย่างหนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเสียไปอีกอย่างหนึงก็คือน้ำดีของมันก็จะมีอ่าสัญญาณหรือว่า อ่า สัญญาณหรือว่าวิวก็คักนะพี่น้องแต่ว่าเสียไปอย่างหนึงก็คือมันบ่มีน้ำเราต้องไปเอาน้ำอยู่ไกล หมูหุ่งกงนี้ก็เรื่องกันเรื่องมาเลยพี่น้องเอ้ยสุกมาเลย เขาเจ้าจังเฮ็ดไปหนห้วยพุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าลงไปลุ่มมันสั่นขนาดเลย ส่วนอยู่แถวนั้นก็จะเป็นป่าพี่น้องเอ้ย เป็นป่าไม้แบบนั้นเลย มีตัวกระหองกระแตได้อยู่พี่น้องเอ้ยทางนั้นมาตัวก็เคยไปอยู่ ส่วนห้วยตัวนี้ถ้าว่าก็เจ้ายังบ่ทันไปเอานี้ยังมีปลาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยปลายังมีหลายอยู่ ตัวนี้จะเป็นอ่าห้วยน้อยพี่น้องเอ้ยยังบ่แม่นห้วยซอยส่วนห้วยซอยนี่จะอยู่ร่องตัวนั้นพุ่นเลย อยู่ร่องตัวนั้นแล้วลงไปหาให้ตัวนั้นพุ่นเลยแต่อันนี้ยังเป็นอีกห้วยน้อยอันนึงแล้วลงไปต่อกับห้วยซอยใหญ่แล้วก็ลงไปพุ่นลุ่มพุ่นเลย บรรยากาศในสวนทางนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ดินทางนี้ก็งามขนาดเลย มันเสียอย่างเดียวก็คือทางมามันยากซื่อๆแต่ว่าเอามา อ่าปลูกเขาปลูกอ่ามักเลยยังอยู่ทางนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่ พี่น้องดีนี้นั่นบ่โตก็พาพี่น้องมาฮอดบ่อนนี้กันแล้วเป็นไงมื้อนี้นั้นบ่โตก็พาพี่น้องมาเยี่ยมยามมาบ้านเก่า อ่าบ่อนไห้ของบ่โตนี่เองพี่น้อง มาเล่นอยู่ทางนี้ นี่นั่นก็ถือว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยบ่ก็บ่มีแดดก็ถือว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศก็ถือว่าเย็นชุ่มดี วันนี้นั้นบ่โตก็พาพี่น้องมาฮอดบ่อนนี้กันแล้วเป็นไงเดี๋ยวบ่โตก็จะอ่าขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ติดตามบ่โตไปเบิ่งว่า อี พี หน้าว่าจะเป็นเว็บใดพี่น้องเอ้ย อี พี หน้าหรือว่าคลิปวิดีโอหน้า ว่ามือหน้าในอีพีไหนเดี๋ยวติดตามบ่โตไปเบิ่งกันว่าเป็นเว็บใดขอบใจทุกท่านทุกคนเลยที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจบ่โตได้ต้นจนจบเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้นั้นบ่โตก็ต้องขอตัวลาพจากกันไปก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้ามื้อหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้นั้นสบายดี